พร้อมจะเข้าครัวกับพลหรือยังครับ สวัสดีครับพลพรรคนักปรุงครับที่มาของความโดดเด่นของรสชาติอาหารของเมนูสักเมนูหนึ่งเนี่ยนะครับนอกจากมาจากรสชาติที่ดีของเมนูนั้นๆเองแล้วสิ่งที่เราไม่อาจมองข้ามได้เลยก็คือเรื่องของรสชาติเสริมครับ ผมกำลังพูดถึงเรื่องของซอสครับหลายๆเมนูอาหารนะครับไม่ว่าคาวหรือหวานเนี่ยอาจจะมีความสมบูรณ์ในตัวของตัวเองอยู่แล้วแต่เวลาที่มีซอสมาเพิ่มเนี่ยก็ทำให้เพิ่มอรรถรสได้เช่นเดียวกันใช่ไหมครับในวันนี้นะครับเดี๋ยวเราจะมาทำเมนูคาวหวานมากมายที่มีส่วนประกอบของซอสจะเป็นซอสอะไรบ้างและเป็นเมนูอะไรบ้างค้นหาคำตอบได้ในครัวเลยครับเมนูนี้นะครับพลจะทำฮอทดอกครับหลายๆคนคงจะเคยทาน chili dog นะครับ chili dog ข้างบนเขาก็จะเป็นซอสเนื้อใช่ไหมครับแต่เมนูนี้เราจะมาประยุกต์ให้มีกลิ่นอายแบบเกาหลีครับเราจะทำฮอทดอกซอสเกาหลีครับโดยตัวซอสข้างบนเนี่ยก็จะเป็นหมูสับปรุงรสสไตล์เกาหลีนะครับซึ่งเราจะใช้ส่วนประกอบหลักก็คือน้ำพริกชื่อโคชูจังหาซื้อได้ตามซุปเปอร์มาร์เก็ตทั่วไปนะครับสีเขาก็จะเป็นอย่างนี้ฮะ บางคนถ้าเปรียบเทียบง่ายๆเขาจะว่าประมาณรสประมาณแบบน้ำพริกเผาหรืออะไรอย่างเงี้ยนะครับแต่จริงๆแล้วก็ไม่ได้ใกล้เคียงกันสักทีเดียวนะครับเอาละครับเดี๋ยวเรามาทำตัวหน้าหมูเกาหลีกันก่อนดีกว่านะครับ ใช้น้ำมันรำข้าวครับประมาณ1ช้อนโต๊ะ ข้อดีของการที่เราทำอาหารทานเองที่บ้านเนี่ยนะครับต้องบอกว่าเราสามารถเลือกส่วนประกอบที่ดีๆให้กับตัวเองได้ครับอย่างน้ำมันที่ผมใช้นะครับน้ำมันรำข้าวเนี่ยเขามีวิตามินและก็สารอาหารตามธรรมชาติอยู่มากมายหลายชนิดข้อดีอีกอย่างหนึ่งนะครับก็คือว่ามีกลิ่นมีรสที่เป็นกลางดังนั้นเวลาที่เราเอามาปรุงใส่ส่วนประกอบใส่สมุนไพรใส่อะไรต่างๆมากมายเนี่ยนะครับเขาก็สามารถชูรสแล้วก็ชูกลิ่นหอมของ ส่วนประกอบของเราได้เป็นอย่างดีทีเดียวครับเอาแล้วล่ะน้ำมันร้อนแล้วนะครับพลก็จะใส่หอมใหญ่ลงไปครับใส่แครอทครับ ผัดใช้เวลานิดหนึ่งนะครับเพราะว่าเราจะผัดให้หอมใหญ่ของเรานุ่มครับสำหรับเครื่องปรุงรสอย่างอื่นนะฮะเราก็จะมี น้ำตาลทรายนะครับเราใช้2ช้อนชาครับพลก็จะตวงออกมาไว้เลยนะครับ น้ำส้มสายชูนะฮะ1ช้อนโต๊ะครับโชยุนะครับ1ช้อนโต๊ะเช่นเดียวกันพริกป่นนี่เราใช้ประมาณเศษ1/4ช้อนชาครับขิงป่นครับขิงป่นนี่เราใช้ครึ่งช้อนชา พริกไทย ปรับให้เม็ดเล็กนิดหนึ่งนะครับประมาณเศษ1/4ช้อนชาครับ สำหรับไส้กรอกที่ทำฮอทดอกนะครับจะใช้เป็นหมูหรือไก่ก็แล้วแต่ที่เราชอบเลยนะครับ น้ำมันเล็กน้อยนะครับ เรากลับมาดูหอมของเรานะครับ ตอนนี้หอมนะครับสุกดีแล้วนะครับหลังจากหอมสุกใส่กระเทียมครับผมเราตามด้วยหมูบดลงไปเลยครับผมเราลวนนิดนึงนะครับให้สุกทั่วดีครับในอีกกระทะหนึ่งนะครับถ้าเผื่อน้ำมันร้อนแล้วเราก็ใส่ไส้กรอกลงไปนะครับ พอหมูเริ่มสุกแล้วนะครับน้ำพริกโคชูจังลงได้เลยครับแล้วก็ส่วนประกอบของตัวเครื่องเทศที่เราได้เตรียมไว้นะครับ เรียบร้อยแล้วครับตัวซอสหมูเกาหลีของเรานะครับ เอาละปิดไฟได้เลยผมเปิดเตาอบไว้เลยครับที่220 องศาเซลเซียสครับและแน่นอนขนมปังที่พลเลือกเนี่ยครับ สดใหม่แน่นอนครับแล้วก็ทำจากแป้งสาลีที่ไม่ฟอกขาวด้วยครับขนมปัง5คู่นะครับ เราก็จะเปิดหน้าขึ้นมานะครับใช้เนย ที่นุ่มดีแล้วนะครับทาลงไปให้ทั่วครับ ในการประกอบนะครับพลก็จะใช้ชีสเนี่ยนะฮะอันนี้เป็นชีสมอสซาเรลล่าแบบแผ่นตัดครึ่งครับผม พอเราตัดครึ่งแล้วนะครับเราลองครึ่งแผ่นไว้ด้านในครับนะฮะ หลังจากนั้นก็ใส่ไส้กรอกลงไปครับ ตามด้วย ซอสเกาหลีของเรานะครับแล้วก็แปะด้วยชีสอีกชิ้นหนึ่งครับ เรียบร้อยแล้วครับแล้วก็เรียงไว้จัดในถาดอบนะครับเตาอบของพลพร้อมแล้ว220 องศาเซลเซียสครับ ประมาณ 3-5 นาทีนะครับชีสก็ละลายสวยงามดีใช้ได้แล้วครับที่เหลือนะฮะ เราก็แค่ใส่จานเสิร์ฟนะครับ แค่นี้เองครับก็พร้อมรับประทานแล้วครับรับประทานได้ถึง5คนและนี่ก็คืออีกหนึ่งเมนูซอสที่พลนำมาฝากฮอทดอกซอสเกาหลีครับ พาสต้ากันบ้างดีกว่านะครับพลจะทำเมนูพาสต้าที่มีกลิ่นอายแบบไทยๆครับผมจะทำผัดพาสต้ากุ้งซอสกะเพราครับ ในการทำซอสกะเพราทำให้ง่ายเนี่ยนะครับก็จะมีพริกชี้ฟ้านะครับสีแดงพริกชี้ฟ้าสีเหลืองครับมีรากผักชีอันนี้ซอยไว้แล้วเล็กน้อยนะครับมีกระเทียมครับค่อนข้างเยอะนิดนึง แล้วก็มีข่าครับใส่ใบกะเพราลงไปครับแล้วพลก็จะใส่น้ำมะขามเปียกลงไปนะฮะ เราใส่ส่วนประกอบของที่เป็นของเหลวเนี่ยครับแค่พอว่าให้ปั่นได้ เท่านั้นครับ ถ่ายส่วนผสมใส่หม้อครับ ใส่น้ำตาลทรายลงไป ใส่น้ำปลา นำไปตั้งไฟครับ แล้วก็เคี่ยวให้ซอสของเราข้นดีครับ เราลองดูนะฮะถ้าเปิดซอส มีความข้นขึ้นเคลือบหลังช้อนได้อย่างเงี้ยครับประมาณนี้พอแล้วครับผมพักซอสให้เย็นครับระหว่างนี้เนี่ยนะฮะเราจะทำกุ้งทอดนะครับอันนี้ก็กุ้งแกะเปลือกทำความสะอาดนะครับแล้วเดี๋ยวเราจะทอดพริกนิดนึงแล้วก็จะทอดไข่ด้วยครับจะทำคล้ายๆไข่ลูกเขยครับสำหรับตัวไข่นะครับพลก็ต้มให้เป็นยางมะตูมครับเดี๋ยวเรามาทอดส่วนประกอบของเรากันเลยครับพลเริ่มจากพริกก่อนนะครับ ทอดกุ้งทอดไข่ทอดใบกะเพราทอดพริกเรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวเรามาทำตัวผัดพาสต้ากันเลยดีกว่าครับเส้นที่พลเลือกใช้ในวันนี้นะครับเป็นเส้นที่มีส่วนประกอบของไข่ครับเขาจะมีลักษณะที่ ต่างไปจากเส้นแห้งธรรมดาทั่วไปที่ไม่มีไข่นะครับตัวนี้มันจะมีความนุ่มเข้ามาเพิ่มนะครับ ตัวนี้เส้นออกสีเขียวๆนะครับเพราะว่ามีส่วนประกอบของสมุนไพรอยู่ในนั้นด้วยนะครับเราใช้ทั้งหมด3ก้อนครับใส่ลงไปครับ หลังจากที่ใส่เส้นลงไปแล้วนะครับรีบตามด้วยเกลือนะครับแล้วก็ต้มให้เส้นสุกดีใช้เวลา5นาทีครับเส้นของพลใกล้สุกดีแล้วนะครับผมใส่น้ำมันลงในกระทะครับไม่ต้องเยอะนะครับ2ช้อนชาก็พอเนื่องจากว่ากระทะที่พลใช้เนี่ยเป็น non-stick ครับ non-stick เนี่ยฮะคุณผู้ชมสมมุติเราผัดอะไรก็ตามนะครับเราลดน้ำมันลงไปได้เลยครึ่งหนึ่งครับเพราะว่า non-stick เนี่ยคุณสมบัติของเขาคือไม่ติดกระทะอยู่แล้วดังนั้นก็คือว่าน้ำมันจะใช้น้อยลงเยอะมากๆนะครับก็เป็นอุปกรณ์ที่ดีสำหรับคนที่ห่วงใยสุขภาพนะครับใส่มันกุ้งครับผม1ช้อนโต๊ะนะครับแล้วพลก็จะเอาซอสที่เราทำไว้นะครับซอสกะเพราใช้ไม่เยอะครับใช้1ช้อนโต๊ะเท่านั้นครับใส่ลงไปด้วยนะฮะ พลตักน้ำลวกเส้นนะครับลงไปประมาณครึ่งกระบวยครับ ผัดให้มันกุ้งหอมดีก่อนนะครับ ตอนนี้เส้นของพลได้แล้วครับเราก็จะตักเส้นออกมาครับใส่ลงไปในซอสผักเลยครับ ใส่ซอสปรุงรสลงไปครับ หอมแดงเจียวเล็กน้อยครับพริกไทยครับ ใบกะเพราครับ หลังจากนั้นเนี่ยฮะเราก็คลุกเส้นให้เข้ากับซอสดีครับ แล้วก็นำออกจากความร้อน จัดลงจานสวยๆได้แล้วครับ เรียบร้อยแล้วครับและนี่ก็คืออีกหนึ่งจานซอสอร่อยๆนะครับที่มีเส้นพาสต้านุ่มๆเป็นส่วนประกอบหลัก ผัดพาสต้ากุ้งซอสกะเพราครับ คานิทามะด้งก็คือข้าวหน้าไข่เจียวปูผมเชื่อว่าหลายๆคนคงจะเคยรับประทานในร้านอาหารญี่ปุ่นนะครับทำไม่ยากเลยครับองค์ประกอบทั้งหมดนะครับด้านล่างก็จะเป็นข้าวสวยญี่ปุ่นร้อนๆนะครับแล้วก็โปะหน้าด้วยไข่เจียวปูซึ่งความพิเศษก็คือว่าไข่เจียวตัวนี้เขาจะไม่ทำสุกมากนะครับแล้วก็ราดน้ำเป็นเหมือนน้ำราดหน้าด้านบนข้นๆนะครับเดี๋ยววันนี้เราจะมาทำข้าวหน้าไข่เจียวปูกันครับก่อนอื่นเนี่ยพลจะทำน้ำราดหน้าก่อนครับน้ำราดหน้าส่วนประกอบไม่มีอะไรเยอะแยะมากมายครับอันนี้เป็นสาเกนะครับใส่ลงไปเลยครับโชยุครับผม น้ำตาลทราย ผมเอาผงดาชิเนี่ยนะครับผสมกับน้ำสะอาดครับ แล้วก็ใส่ลงไปครับ นอกจากนั้นนะครับเราก็ยังมีแป้งมันฮ่องกงนะครับเราต้องผสมน้ำเล็กน้อยนะครับ เพื่อให้ตัวแป้งเนี่ยละลายครับ ตอนนี้ตัวซอสของเรานะครับเดือดดีแล้วเราก็คนให้น้ำตาลละลายครับใส่ถั่วลันเตาลงไปครับผมตัวถั่วลันเตามีความเย็นดังนั้นเราต้องรอให้ตัวน้ำซอสราดหน้าเดือดอีกครั้งครับหลังจากที่ตัวน้ำซอสราดหน้าเดือดแล้วนะครับเราก็จะเทน้ำที่ผสมกับแป้งมันฮ่องกงเนี่ยครับลงไปครับ เรียบร้อยแล้วครับเราก็จะได้เนี่ยครับ น้ำซอสนะครับที่มีสีที่เงาสวยนะฮะเอาละซอสของเราเสร็จเรียบร้อยแล้วครับเดี๋ยวเราจะเอามาพักไว้ อีกหัวเตาหนึ่งนะครับเอาละล่ะคุณผู้ชมจะสังเกตดูนะฮะเวลาที่พลทำอาหารเนี่ยบางทีพลก็จะชอบใช้ช้อนมงช้อนไม้หลายๆคนก็จะมีคำถามแล้วว่าเวลาที่ใช้ช้อนไม้แล้วไม่มีปัญหาขึ้นลงขึ้นลาเหรอไม่มีนะครับถ้าเราดูแลดีๆครับเวลาที่เราทำความสะอาดก็เลือกอุปกรณ์ที่ถูกต้องเท่านั้นนะฮะไม่ต้องไปใช้อะไรคมๆครับพลเลือกใช้ฟองน้ำที่หุ้มตะข่ายนะครับ ล้างเสร็จเช็ดให้แห้งดีนะครับ ไว้ในที่ที่อากาศถ่ายเทได้ดีนะครับซอสของเราเสร็จแล้วเดี๋ยวมาทำตัวไข่เจียวดีกว่านะครับสำหรับตัวไข่เจียวนะฮะพลก็จะมีไข่2ฟองนะครับเราก็ตอกใส่ชามเลยครับผม ใส่น้ำลงไปนะครับเพื่อไม่ให้ไข่เจียวกระด้างเกินไปประมาณ1ช้อนโต๊ะครับหลังจากนั้นก็ปรุงรสนะครับผงดาชิครับผม เล็กน้อยครับ โอเคหลังจากนั้นนะฮะก็อุ่นกระทะกระทะใช้เป็นนอนสติ๊กนะครับ ใส่น้ำมันลงไปครับ นอกจากไข่ผมใส่หน่อไม้ครับ แล้วเราก็ซอยนะครับให้เป็นเส้น เนื้อปูเนี่ยนะครับ เราแบ่งครึ่งหนึ่งนะครับใส่ลงไปครับ ก่อนที่ผมจะใส่ไข่เลยลงไปทั้งหมดนะฮะเราเตรียมข้าวใส่จานไว้ก่อนนะครับข้าวผมใช้เป็นข้าวญี่ปุ่นนะครับแต่ถ้าคุณผู้ชมไม่มีข้าวไทยได้ไหมได้ครับผม หลังจากที่เราใส่หน่อไม้ลงไปนะครับ ต้นหอมครับ พลตีเนื้อปูให้แหลกไปกับตัวไข่เลยนะครับเอาละละ นี่นะครับเราใส่ลงไปครึ่งหนึ่งนะครับพอใส่ปุ๊บเนี่ยนะฮะ ใช้ได้แล้วครับผมเอาออกจากความร้อนครับผมแล้วก็โปะลงไปตรงหน้าข้าวครับ เสร็จเรียบร้อยแล้วครับตักน้ำซอสนะครับราดลงไปครับ ความร้อนของตัวซอสนะครับก็จะทำให้เจ้าตัวไข่ที่ยังนุ่มๆอยู่เนี่ยครับสุกขึ้นมาอีกเล็กน้อยครับด้านบนเราก็แต่งหน้าด้วยเนื้อปู แต่งหน้าด้วยต้นหอมซอยอีกเล็กน้อยให้สวยงามนะครับก็เป็นอีกหนึ่งเมนูที่มีหน้าเป็นซอสหอมๆสไตล์ญี่ปุ่นที่พลนำมาฝากครับและนี่ก็คือข้าวหน้าไข่เจียวปูครับ มาหวานกันบ้างดีกว่าครับผมจะทำชีสเค้กแต่เป็นชีสเค้กที่มีหน้าตาแปลกไปจากที่คุณคุ้นเคยนะครับผมจะทำชีสเค้กในรูปแบบของพาเฟ่ชีสเค้กเสาวรสมะพร้าวครับ เอาละครับก่อนอื่นเดี๋ยวเรามาทำส่วนประกอบของตัวชีสเค้กกันก่อนนะครับผมจะใช้กะทิส่วนแรกนะครับซึ่งมี100มิลลิลิตรเนี่ยครับนำไปตั้งไฟกับน้ำตาลมะพร้าวนะครับเพื่อให้น้ำตาลกับกะทิเนี่ยเข้ากันดีครับส่วนเจลาตินนะครับสูตรนี้เราใช้เป็นเจลาตินผงครับเราจะทำให้เขาพองตัวก่อนโดยการที่ว่าใส่ลงไปบนน้ำเย็นครับ ผมนำครีมชีสนะครับใส่ลงในโถผสมครับแล้วก็ตีให้คลายตัวเล็กน้อยนะฮะ พอเขาเริ่มคลายตัวนิดหนึ่งนะครับเราก็จะใส่กะทินะฮะอีกส่วนหนึ่งก็คือ50มิลลิลิตรนะครับลงไปครับสำหรับชีสเค้กสูตรนี้พลจะปรุงรสด้วยกลิ่นอัลมอนด์ครับกลิ่นอัลมอนด์ที่พลใช้เนี่ยต้องบอกว่าเป็น กลิ่นอัลมอนด์ที่ค่อนข้างจะเข้มข้นนะครับดังนั้นเนี่ยใช้นิดเดียวเนี่ยนะครับก็ทำให้ชีสเค้กของเรามีความหอมแล้วครับใส่ลงไปนะครับแล้วก็ตีเนี่ยฮะให้กะทิ กับตัวครีมชีสเนี่ยครับเข้ากันครับจนเนี่ยครับส่วนประกอบของกะทิแล้วก็ตัวครีมชีสแล้วก็กลิ่นอัลมอนด์เข้ากันดีครับกลับมาดูที่กะทิอีกส่วนหนึ่งของเรานะฮะที่เราใส่น้ำตาลลงไปนะครับ ละลายดีแล้วนะครับพอละลายดีแล้วเรายกออกจากความร้อนครับผม คนเล็กน้อยนะครับประมาณ1นาที ใส่ตัวเจลาตินนะครับที่เราแช่น้ำจนพองแล้วลงไปครับหลังจากที่ใส่แล้วเนี่ยฮะคุณก็จะคนเจลาตินกับส่วนประกอบที่ยังอุ่นๆอยู่เนี่ยนะครับให้เจลาตินละลายดีครับพอละลายดีแล้วนะครับผมถึงจะใส่ลงไปในส่วนประกอบของครีมชีสครับใส่ลงไปทีละครึ่งนะครับ จะได้ผสมกันง่ายๆครับส่วนประกอบที่ได้จะต้องเนียนดีนะครับหลังจากที่เนียนแล้ว เราก็หาภาชนะสวยๆคุณผู้ชมจะใส่ แก้วค็อกเทลน่ารักน่ารักนะฮะหรือถ้วยลักษณะไหนก็ได้นะครับแต่ต้องไม่ใหญ่เกินไปนะครับเพราะว่าเราจะเสิร์ฟเป็นขนาดที่พอดี1คนรับประทานนะครับ สูตรนี้ก็ได้ประมาณ4ถ้วยนะครับ เราเคาะฟองอากาศเล็กน้อยครับหลังจากนั้นก็นำไปแช่ในตู้เย็นนะครับให้ตัวชีสเค้กซึ่งเป็นชีสเค้กแบบเย็นของเราเซ็ตตัวดีครับกระทกรกนะฮะหรือว่าเสาวรสเรียกเขาให้เพราะนิดนึงแล้วกันเป็นภาษาอังกฤษเพราะมากเลยนะครับ passion fruit เอาละล่ะเราใช้ทั้งหมด110 กรัมเดี๋ยวเราหั่นนะฮะ เขาจะมีเม็ดด้วยนะครับผมใช้เม็ดด้วยครับผม ผลเพิ่มน้ำนิดหนึ่งนะครับใส่น้ำส้มคั้นลงไปครับ น้ำตาลทรายครับผม นอกจากนั้นเนี่ยครับผมจะใช้ตะไคร้ครับก็หั่นเป็นท่อนใหญ่ๆ แล้วก็ตั้งไฟเลยครับเราก็จะเคี่ยวตัวซอสไปเรื่อยๆกลิ่นหอมของตะไคร้ก็จะลงไปอยู่ในตัวซอสครับเราจะเคี่ยวจนซอสเหนียวขึ้นซอสจะมีลักษณะที่ใสแล้วก็นำออกมาพักให้เย็นตักตะไคร้ออกก็ใช้ได้แล้วครับระหว่างที่เราเคี่ยวตัวซอสนะครับเดี๋ยวเรามาทำตัวบิสกิตนะครับบิสกิตเนี่ยผมจะทำให้เป็น crumble แล้วมาโรยด้านบนแทนนะครับผมใช้ digestive biscuit ครับ นอกจากที่เรารับประทานเฉยๆแล้วนะครับคุณผู้ชมจะเห็นว่าเราสามารถนำมาประกอบของคาวหวานได้เยอะแยะมากมายเลยทีเดียวนะครับเดี๋ยวเราจะบดเขาทำเป็นตัว crumble มาโรยบนชีสเค้กของเรานะครับ พลใช้ไม่เยอะมากครับประมาณ75 กรัมนะครับตอนนี้พลก็จะบด digestive biscuit ให้ละเอียดครับพลใส่เนยละลายลงไปนะครับ เราขยำนิดนึงนะครับให้ส่วนประกอบของเนยเนี่ยเข้ากันกับบิสกิตครับ นำเข้าอบครับ เป็นเวลา 10 นาทีครับกลับมาดูที่ซอสของเรานะครับอยากให้ซอสสวยต้องช้อนฟองครับ ซอสของผมข้นได้ที่พอแล้วครับ นำออกจากความร้อนครับหลังจากนั้นนะฮะตะไคร้ เราก็นำออกไปได้เลยครับ ซอสของเราเรียบร้อยดีแล้วครับเห็นไหมครับตัวซอสก็จะมีความใสขึ้นนะครับในระหว่างที่ร้อนๆเนี่ยครับอาจจะดูไม่เหนียวมากแต่เมื่อเราพักให้เย็นตัวลงนะครับซอสจะมีความเข้มข้นขึ้นอีกครับสำหรับช็อกโกแลต decoration ที่ผมจะใช้นะครับวันนี้ใช้เป็นสีขาวครับเพราะว่าจะได้เข้ากับตัวชีสเค้กครับเวลาที่จะทำช็อกโกแลต decoration ง่ายๆนะครับผมจะเลือกเป็นช็อกโกแลต compound ใช้แค่ไหนก็หั่นออกมาแค่นั้นนะครับเดี๋ยวพลจะสับให้เป็นชิ้นเล็กนิดหนึ่งวันนี้ละลายง่ายๆเลยครับละลายในไมโครเวฟครับ ละลายในไมโครเวฟประมาณ1นาทีก็พอแล้วครับหลังจากนั้นนะครับผมเตรียมน้ำตาลทรายไว้ครับเนี่ยฮะเราใส่ถาดไว้นะครับกระจายให้บางๆเดี๋ยวจะแต่งช็อกโกแลตบนน้ำตาลทรายนะครับเวลาพลิกขึ้นมาเนี่ยครับตัวช็อกโกแลตของเราก็จะเป็นเกล็ดเล็กๆสวยงามครับ ช็อกโกแลตละลายแล้วนะครับเดี๋ยวเราคนเขานิดนึง แครกเกอร์พลก็ได้แล้วครับชืบ ทำเขาออกมานะฮะ พักให้เย็นลงครับแล้วเดี๋ยวเราก็สับๆเขานิดนึงฮะ แล้วเราก็จะพักให้ตัว white chocolate ของเราเนี่ยนะครับแข็งตัวบนน้ำตาลครับเดี๋ยวเราจะมาประกอบกันแล้วนะครับผมเอาตัวซอสเสาวรสนะครับ เรียบร้อยแล้วครับและนี่ก็คือโฉมหน้าสวยๆนะครับของพาเฟ่ชีสเค้กเสาวรสมะพร้าวครับ สำหรับสูตรอาหารในวันนี้รวมถึงข้อมูลข่าวสารและความเคลื่อนไหวของรายการสามารถเข้าไปรับชมได้ที่ www.PHOLFOODMAFIA.com ครับชีวิตก็ไม่ได้ต่างจากอาหารนะครับใส่ซอสใส่สีสันเพิ่มเข้าไปได้นะครับอะไรก็ตามที่เราทำแล้วจะไม่รบกวนคนอื่นแต่ทำให้เรามีความสุขก็ทำเถอะครับวันนี้หมดเวลาแล้วครับกลับมาพบกันใหม่สัปดาห์หน้าสวัสดีครับ